บทที่สอง เหล่าชายฉกรรจ์นำโดยหลี่อีพาตู้เฉาฮวาเดินออกจากบ้านตระกูลตู้มาด้วยความเร่งร้อน ฝีเท้าของพวกเขารวดเร็วมั่นคง จนตู้เฉาฮวาต้องแบกข้าวของเดินตามหอบแหกๆ เหงื่อชุ่มแผ่นหลัง แต่ไม่ปริปากบ่นยอมเดินตามรั้งท้ายไปอย่างว่าง่าย นางไม่รู้หรอกว่านางกำลังมุ่งหน้าไปที่ใด รู้แต่ว่าคนพวกนี้มีวรยุทธ์สูงส่ง ดูจากลักษณะท่าทางคาดว่าน่าจะเป็นคนในกองทัพ ความรู้ความสามารถของตู้เฉาฮวามีไม่มาก นางได้ร่ำเรียนในช่วงเวลาวัยเด็กเพียงช่วงเวลาสั้นๆ การพบปะผู้คนก็มีเพียงแค่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณเดียวกันเท่านั้น จึงไม่ได้คาดเดาอะไรให้ยุ่งยาก หากพวกเขาอยากจะลวงนางมาฆ่า คงไม่ยอมเสียก้อนทองมากมายเพียงนั้น อย่างน้อยยามนี้ตู้เฉาฮวา ก็พอจะภาคภูมิใจในตนเองอยู่บ้างที่ชีวิตของนางมีค่าถึงแปดก้อนทอง หนักหรือไม่ รีอีเอ่ยถามผ่อนฝีเท้าให้ช้าลง พวกเขาเป็นทหารอยู่ในกองทัพเป็นส่วนใหญ่ที่สำคัญ ยังไม่มีใครเคยแต่งงานออกเรือน สตรีส่วนใหญ่ที่คลุกคลีอยู่ด้วย ล้วนอยู่ในหอโคมเขียว เสร็จกิจแล้วก็ร่ำราไม่เคยต้องใช้เวลาร่วมกันเฉกเช่นนี้ แม้คราวแรกจะรู้สึกหงุดหงิดใจในความเชื่องช้าของสตรีอยู่บ้าง แต่เมื่ออีกฝ่ายไม่ปริปากบ่นซ้ำยังไม่ทำตัวให้เป็นภาระ พยายามเดินตามอย่างเร่งรีบ จนใบหน้าชุ่มเหงื่อ หลี่อีก็ลดอคติในใจลงอย่างเชื่องช้า ผ่อนฝีเท้า แล้วเดินย้อนกลับมาเอ่ยถาม พอไหวเจ้าค่ะ จะพักสักหน่อยหรือไม่ ถึงอย่างไรก็ตามเจ้านายของเขาไม่ทันอยู่แล้ว ตั้งแต่ได้รับขวดยาจากท่านผู้เฒ่าหวัง กู้จือฉีก็ไม่รั้งรอให้เสียเวลา สั่งการเสร็จก็เร่งควบอาชาคู่ใจกลับเมืองหลวงทันที ปล่อยภาระหน้าที่ที่เหลือให้หลี่อีและเหล่าองครักษ์อีกแปดนาย เป็นผู้คุ้มกันสตรีผู้นี้เข้าเมืองหลวง ความจริงเขายังคิดว่าท่านแม่ทัพคิดมากไปเอง ส่งคนมามากเกินความจำเป็น แต่เมื่อบรรยากาศรอบด้านเริ่มมีกลิ่นอายแปลกประหลาด หลี่อีก็เริ่มเข้าใจความหวังดีของท่านแม่ทัพเสียแล้ว แม้หลี่อีจะสนทนาอยู่กับตู้เฉาฮวา แต่หูยังรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่คนของเขาเป็นแน่ องครักษ์ทั้งหลาย ล้วนเป็นหน่วยกล้าตายความสามารถทัดเทียมกัน เมื่อหลี่อีรับรู้ถึงความรู้สึกแปลกประหลาด พวกเขาเหล่านั้นก็รับรู้ได้เช่นกัน มือข้างหนึ่งของเหล่าองครักษ์กระชับกระบี่ข้างเอว อยู่ในท่าเตรียมพร้อม ตู้เฉาฮวากระพริบตาปริบๆกำลังจะอ้าปากถาม แต่หลี่อีกลับส่งสัญญาณให้นางเงียบเสียงลง เกิดอะไรขึ้นห้ามอยู่ห่างจากข้าเป็นอันขาด หลี่อีกระซิบเสียงเบาท่าทางขึงขัง ตู้เฉาฮวา ได้แต่มองหน้าคนพูดอย่างไม่เข้าใจ ชั่วชีวิตของนางผกผันขึ้นสู่จุดสูงที่สุด และถูกฉุดให้ลงสู่จุดที่ตกต่ำที่สุด ผ่านเรื่องราวดีร้ายมานับไม่ถ้วน แต่เรื่องการต่อสู้กันชีวิตของนางยังไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน ยังไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรบางอย่างก็บินผ่านหน้าไป ตัดเส้นผมปอยหนึ่งของนางให้ร่วงหล่นลงพื้น ดวงตากลมโตคู่นั้นเบิกกว้างอย่างตื่นตระหนก ตู้เฉาฮวาไม่มีเวลาร้องด้วยซ้ำ ร่างทางร่างก็ถูกหลี่อีกระชากเข้ามากอดไว้แนบอก พร้อมกับเสียงกระบี่ที่ถูกชักออกจากฝัก คนอีกกลุ่มหนึ่งในชุดดำปกปิดใบหน้าพุ่งเข้ามา เป้าหมายคือนาง สังเกตได้จากวิถีกระบี่ที่ชี้เข้ามายังร่างของนางไม่ขาดสาย หากไม่มีกระบี่ของหลี่อีคอยปัดป้อง ป่านนี้ร่างทั้งร่างของนางคงพรุน เลือดไหลออกมาหมดตัวเป็นแน่ คนพวกนั้น หลี่อีกระชับเอวบางไว้แน่นกว่าเดิม เขารู้ว่ามิควรใกล้ชิดกับสตรีของเจ้านาย แต่เหตุการณ์ตรงหน้าคับขัน ไม่อาจจะยึดถือเรื่องกรอบประเพณีอันใด จำต้องพาสตรีผู้นี้เข้าเมืองหลวงโดยไร้รอยขีดข่วน หาไม่แล้วชีวิตคนสำคัญที่ผูกติดไว้กับนาง คงไม่มีความหวังใดเหลืออยู่อีก ต่อให้ต้องตายหลี่อี ก็จำต้องปกป้องสตรีผู้นี้สุดความสามารถ มันมาเพื่อฆ่าเจ้า ฆ่าข้า เสียงหวานตะโกนลั่นอย่างตื่นตระหนก นางไม่มีศัตรูที่ใด แค่ถูกก้อนทองแปดก้อนแลกมา ยังไม่ทันได้พบหน้าสามี ก็จะถูกฆ่าทิ้งเสียแล้วหรือ ตู้เฉาฮวากรีดร้อง เสียงดัง ยามกระบี่พุ่งมาด้วยความเร็ว โชคดีที่องครักษ์ผู้หนึ่ง เร่งฝีเท้ามาขวางเอาไว้ได้ทัน พร้อมกับทั้งร้องออกมาเสียงดัง หลี่อี พานายหญิงหนีไปก่อน พวกเจ้ารับมือไหวหรือไม่ หลี่อีร้องถาม มือข้างหนึ่งกระชับเอวบางไว้แน่น มืออีกข้าง กวัดกระบี่ต่อสู้กับชายชุดดำที่ลุมล้อมมาก ถึงหนึ่งต่อสาม หากไม่มีตัวถ่วงอย่างตู้เฉาฮวา นักฆ่าเหล่านี้ไม่คณามือหลี่อีเป็นแน่ เพียงแต่ตัวถ่วงอย่างตู้เฉาฮวาสำคัญยิ่งยวด มิอาจปล่อยให้ตายด้วยน้ำมือของอีกฝ่ายได้ หลี่อีจึงทำได้เพียงตั้งรับมากกว่าโจมตี ไหว หลี่เออร์กัดฟันตอบ คนพวกนี้มีเป้าหมายชัดเจน ต้องการฆ่าสตรีผู้นั้น น่ากลัวว่าการเคลื่อนไหวทั้งหมดของพวกเขาจะตกอยู่ในสายตาของคนผู้นั้นทั้งสิ้น แม้ว่าพวกเขาจะพยายามกระทำการอย่างเงียบเชียบและรวดเร็วแล้ว แต่อีกฝ่ายกลับสามารถตามทันได้ชนิดหายใจรดต้นคอเช่นนี้ สายข่าวของคนผู้นั้นน่ากลัวจริงๆ เหล่าองครักษ์ส่งสัญญาณให้แก่กัน อันเป็นสัญญาณลับที่รู้กันเพียงแค่กลุ่มนักรบเดนตายที่ถูกฝึกฝนมาด้วยกัน เพียงอึดใจเดียว เหล่าองครักษ์สกุลหลีทั้งเก้านาย ก็เปลี่ยนกระบวนท่า เร่งล้อมหลี่อีและตู้เฉาฮวาไว้เป็นวงกลม หันหลังให้แก่กัน ในมือยังฟาดฟันอีกฝ่ายอย่างเอาเป็นเอาตาย กลุ่มชายชุดดำล่วงกราวราวกับใบไม้ที่ปลิดปลิว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานดังก้องไปทั่วผืนป่า ตู้เฉาฮวาทำได้เพียงกอดเอวของหลี่อีเอาไว้แน่นๆ หลับตาสู้กับแผงอกกว้างกั้นลมหายใจ นางมิกล้าเปิดตามองดูสถานการณ์ ได้ยินเพียงเสียงกระบี่ที่กระทบกันดังกึกก้องอยู่ข้างหูและเสียงหวีดหวิวของสายลม ยามที่ร่างลอยสูงเหนือพื้น นางก็ยิ่งกอดรัดเอวของหลี่อีเอาไว้แน่นขึ้นอีก นางกลัวว่าหากปล่อยมือ นอกจากจะตกลงมาที่สูง ซึ่งไม่รู้ว่าสูงเท่าใดแล้ว ยังอาจจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้ จึงทำตัวอย่างว่าง่าย พยายามไม่เป็นภาระให้แก่ผู้ที่กำลังต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตของนางอย่างสุดกำลัง วิ่ง เสียงห้าวที่ตะโกนสั่งข้างหู ทำให้ตู้เฉาฮวาต้องลืมตาขึ้นมาอย่างเสียไม่ได้ นางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้เหลือนางกับหลี่อีเพียงสองคนเท่านั้น พอฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นหญ้า ยังยืนไม่มั่นคงดี ฝ่ามือใหญ่ของหลี่อีก็ตีเข้าที่แผ่นหลังแล้วตะโกนสั่ง ตู้เฉาฮวายืนนิ่งงันอยู่กับที่ครู่ใหญ่ ยามเห็นชายชุดดำที่วิ่งทะยานอยู่กลางอากาศตามติดมาไม่ห่าง ก็ได้แต่เบิกตากว้าง จนถูกตะคอกใส่อีกครั้ง วิ่ง วิ่งไปข้างหน้าอย่าหยุด นางไม่อยากวิ่งจากไป แต่รู้ว่า ไม่อาจจะช่วยเหลือหลี่อีได้ ซ้ำหากนางยังอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นภาระให้แก่เขา เมื่อหลี่อีตะโกนบอกอีกครั้ง นางจึงไม่ลังเล กัดริมฝีปากของตัวเองเอาไว้แน่น แล้วสับฝีเท้าวิ่งสเปะสปะไปเบื้องหน้าอย่างไร้จุดหมาย ตู้เฉาฮวาไม่เคยเข้าป่าลึกเช่นนี้มาก่อน แม้ว่านางจะเคยขึ้นเขามาหาของป่าหรือหาฟืน ก็เป็นเพียงเส้นทางที่ชาวบ้านเคยใช้กัน นางไม่เคยขึ้นเขามาไกลเพียงนี้ลำพัง ซ้ำยังไม่ได้เตรียมตัว ทั้งเนื้อตัวก็มีเพียงเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ ห่อผ้าที่เก็บมาจากบ้านตระกูลตู้ ป้ายวิญญาณของบิดามารดาล้วนหล่นหายไประหว่างที่ถูกไล่ฆ่า เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่นางจะมาใส่ใจกับเรื่องราวเหล่านั้น มีแต่ต้องรักษาชีวิตของตนเองให้อยู่รอดเท่านั้น ถึงจะสามารถกลับไปเก็บป้ายวิญญาณของผู้ให้กำเนิดกลับคืนมาอีกครั้งได้ นางสับขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ยอมแพ้ ชีวิตของนางผ่านเรื่องราวมามากมาย ไม่อาจจะปล่อยให้ตัวเองต้องตายลงเช่นนี้ ใบไม้ เถาวัลย์ และพุ่มไม้ที่วิ่งผ่าน บาดผิวบาดหน้า บาดแขนบาดขานาง ไม่มีเวลามานั่งใส่ใจ รอยขีดข่วนบนผิวเนื้อ ไม่เจ็บเท่ากับแส้ที่ใส่แผ่นหลังยามที่ทำงานไม่ถูกใจท่านลุงท่านป้า ความเป็นความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม ขอเพียงนางยังมีแรงวิ่ง ยังมีลมหายใจ นางก็ยังฝันถึงอนาคต ฝันถึงอิสระที่อยากมีชีวิตสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ตู้เฉาฮวาไม่อยากตายตรงนี้ สองขาของนางจึงออกแรงวิ่งไปด้านหน้าอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่มีเวลาหันไปมองสถานการณ์ด้านหลัง นางเชื่อว่าหากไม่มีตัวภาระอย่างนางหลี่อีจะสามารถจัดการชายชุดดำกลุ่มนั้นได้ และไม่ผิดอย่างที่ตู้เฉาฮวาคาดการเอาไว้ เพียงไร้ตัวภาระหลี่อีก็สามารถวาดกระบี่ได้อย่างอิสระ ทุกคราวที่ตวัดกระบี่ล้วนได้เลือดของฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าตัวเขาจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อย แต่ก็นับว่าไม่เสียชื่อของแม่ทัพผู้เลื่องชื่อ นอกจากหลี่อีจะเป็นหนึ่งในนักฆ่าของกู้จือฉี เขายังมีตำแหน่งในกองทัพเป็นหนึ่งในแม่ทัพผู้เชี่ยวชาญการศึก ชื่อของเขาคืออันดับหนึ่ง นั่นย่อมหมายความว่าในจำนวนนักฆ่ารุ่นเดียวกันที่ถูกฝึกมาอย่างหฤโหด เขามีฝีมือเป็นอันดับหนึ่งในรุ่น แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะจัดหานักฆ่าฝีมือฉกาจตึงมือไปบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับจัดการไม่ได้ กระบี่ในมือของหลี่อีจัดการของนักฆ่าคนสุดท้ายจนขาดกระเด็นกระดอนดังลูกหนัง เป็นเวลาเดียวกันกับที่เขาหมดแรงจนทรุดลงไปคุกเข่าอยู่กับพื้น เลือดไหลจากแขนทั้งสองข้างย้อมฝ่ามือเป็นสีแดง ทั้งเหงื่อทั้งเลือดชุ่มไปทั่วร่าง หลี่อีผิวปากเสียงดังกึกก้องสะท้อนไปทั่วทั้งผืนป่า เขายังคงยืนหยัดอยู่อย่างเหนื่อยล้า สอดส่ายสายตาไปรอบบริเวณด้วยความหวาดระแวง กลัวว่าเสียงสัญญาณที่ส่งออกไป จะไม่ได้เรียกเฉพาะคนของตนเท่านั้น แต่ยังเรียกกลุ่มนักฆ่าที่ไม่รู้ว่าซุกซ่อนอยู่ในผืนป่าแห่งนี้อีกกี่คน พอได้ยินเสียงใบไม้สั่นไหวและการเคลื่อนไหวในอากาศ กระบี่ในมือของหลี่อีก็ถูกกระชับแน่นขึ้นอีก หลี่อี เหล่าองครักษ์นักฆ่าที่เดินทางมาพร้อมกัน มีสภาพบาดเจ็บมากบ้างน้อยบ้าง พุ่งมาตรงหน้าของหลี่อีนับจำนวนดูแล้วไม่มีขาด จึงทำให้ร่างสูงที่พยายามยืนหยัดอยู่นานผ่อนความหวาดระแวงลง พร้อมกับทิ้งตัวลง นอนแผ่บนพื้นหญ้าอย่างหมดสภาพ จัดการพวกมันได้แล้วหรือ ไม่เร็วไม่เลว จับเป็นได้สองคน แต่ชิงกินยาพิษฆ่าตัวตายไปเสียก่อน เป็นหลี่เออร์ที่บอกกล่าวพร้อมทั้งช่วยประคองสหายให้ลุกขึ้น สภาพของหลี่อีบาดเจ็บหนักที่สุดอาจจะเป็นเพราะต้องรับภาระคุ้มครองสตรีผู้นั้น ก่อนที่หลี่เออร์จะเบิกตากว้าง ยามเห็นเพียงสหายและศพของเหล่านักฆ่า นายหญิงเล่าหายไปไหน วิ่งเข้าไปในป่า ไปทางไหน หลี่อีอ้าปากค้าง เออ นั่นสิ นางวิ่งไปทางไหน สีหน้าของแม่ทัพหนุ่มบิดเบี้ยว ที่ไม่ได้เกิดจากอาการปวดแสบปวดร้อน ยามถูกยาห้ามเลือดสาดใส่แผลสด แต่เป็นเพราะไม่ทันได้มองทิศทางที่สตรีผู้นั้นวิ่งไปให้ชัดเจน เพราะมัวแต่พะวงกับเหล่านักฆ่า เขาส่ายหน้าช้าๆ เม้มปากเป็นเส้นตรงอย่างหงุดหงิด ปกติหลี่อีเป็นคนที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างสะอาดหมดจด เพิ่งจะรู้จักคำว่าผิดพลาดเป็นครั้งแรก เหล่าสหายที่รู้จักนิสัยใจคอกันอย่างดี ถึงกับมีสีหน้าประหลาด เมื่อได้รับคำตอบประการนี้ นางวิ่งเข้าไปในป่าข้าไม่ทันมอง วิ่งไปคนเดียวหรือ หลี่เอ้อถามย้ำ ช่วยทำแผลให้เหล่าสหายไปพลาง กวาดตามองรอบบริเวณไปพลาง ผู้หญิงคนนั้นคงวิ่งไปได้ไม่ไกล ข้ายังพอแกะรอยนางได้พวกเจ้าพักให้หายเหนื่อยครู่หนึ่งแล้วค่อยตามเข้าไป เขาเป็นผู้เดียวที่ได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุดจึงเป็นคนเอ่ยอาสา เรื่องแกะรอยต้องยกให้หลี่เอ้อผู้ชำนาญที่สุด พูดจบร่างสูงก็ทะยานตามร่องรอยต้นหญ้าที่ถูกเหยียบย่ำไปโดยทันที โดยไม่ลืมทิ้งสัญลักษณ์ให้เหล่าสหายติดตามไป ตู้เฉาฮวาไม่รู้หรอกว่านางวิ่งมาไกลเท่าไหร่ วิ่งหนีพ้นการไล่ล่าข้าแล้วหรือยัง แต่สองเท้าที่ออกแรงวิ่งเริ่มหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ จนมิอาจวิ่งได้อีกต่อไป เหลือเพียงแค่การเดินเร็วๆเท่านั้น นางหยุดยืนหอบพิงกับต้นไม้ใหญ่ อ้าปากหายใจอย่างเหนื่อยล้า นางไม่มีศัตรูที่ไหน เพิ่งจะถูกขายให้เป็นภรรยาผู้อื่นก็จะถูกไล่ฆ่าเสียแล้ว สามีที่ไม่เคยเห็นหน้าผู้นั้นคงมีศัตรูอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว นางหอบหายใจ หันไปยังทิศทางที่วิ่งผ่านมา ไม่รู้ว่าสถานการณ์ด้านหลังเป็นอย่างไรบ้าง และหากคนพวกนั้นไม่สามารถต้านทานนักฆ่าชุดดำได้ ชีวิตของนางจะตกอยู่ในสถานการณ์อย่างไร จะถูกจับไปทำอะไร หรือจะถูกฆ่าตาย และหรือหากหนีรอดไปได้เพียงลำพัง นางจะกลับไปที่ใดได้ ตู้เฉาฮวาคิดว่าตนเองคงกลับไปบ้านตระกูลตู้ไม่ได้อีกแน่ๆ นางไม่มีวันยอมกลับไปยังขุมนรกนั้นอีก แต่ชีวิตของสตรีที่เหลืออยู่เพียงลำพังจะให้นางทำเช่นไร ร่างผอมบางทรุดกายนั่งลงกับพื้นหญ้าอย่างอ่อนแรง เหนื่อยล้าทั้งกายและจิตใจ มารดาของตู้เฉาฮวาคลอดนาง เลี้ยงดูมาได้เพียงสองปีก็จากไปไม่หวนกลับ ทิ้งให้นางอยู่กับบิดาเพียงลำพัง ยังดีที่บิดามีกิจการใหญ่โต แต่ต้องแลกกับการทิ้งบุตรีไว้กับเหล่าบ่าวรับใช้ เดินทางล่องใต้ขึ้นเหนือไม่หยุดหย่อน จบจนนางอายุได้แปดขวบ ร่างไร้วิญญาณของบิดา ก็ถูกส่งกลับตระกูลมา พร้อมกับข่าวร้าย เด็กหญิงในวันวานไร้ปากไร้เสียงไร้ความสามารถในการปกป้องตนเอง ถูกท่านลุงพี่ชายแท้ๆของบิดารับเลี้ยง โดยที่อีกฝ่ายยึดครองเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปเป็นของตน หลงระเริงกับเงินทองที่แย่งชิงมาได้ไม่กี่ปี ตระกูลตู้ที่นับว่ามีหน้ามีตา มีฐานะอยู่พอประมาณก็เป็นอันล่มสลาย กระทั่งคฤหาสน์ที่ใช้อยู่อาศัยตั้งแต่เกิดก็ยังรักษาเอาไว้ไม่ได้ ตู้เฉิงท่านลุงของนางทำการค้าพลาด กระทั่งคฤหาสน์ก็ยังไม่อาจรักษาเอาไว้ได้ จำต้องบอกขายเพื่อนำเงินมาชดใช้ชำระหนี้สิน กระทั่งทุ่มสมบัติที่บิดาเก็บสะสมมาด้วยความยากลำบากทั้งชีวิต หนี้สินครอบครัวของท่านลุงสร้างเอาไว้ก็ยังชำระไม่หมดสิ้น จำต้องหอบลูกหลานปลดปล่อยบ่าวไพร่และขายต่อเพื่อนำเงินมาเป็นค่าเดินทาง กลับบ้านเดิมที่บิดาของนางได้ทำการซ่อมแซม จนสามารถใช้อยู่อาศัยได้ หากบิดาผู้ล่วงลับของนางไม่คิดการไกล ไหนเลยจะยังมีบ้านตระกูลตู้ให้อยู่อาศัย ใช้คุ้มแดดคุ้มฝน แต่ผู้ให้กำเนิดจากไปกลับไม่มีทางได้รับรู้เลยว่า บุตรีที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเพียงลำพังมีชีวิตอย่างไรบ้าง จากคุณหนูผู้มีทุกอย่างเพียบพร้อม กลายเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ถูกใช้งานอย่างหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำ จนถึงวันนี้ยังถูกแลกด้วยก้อนทองแปดก้อน ความเหนื่อยยากลำบากทั้งหลายที่ผ่านมาตั้งแต่สูญเสียผู้ให้กำเนิด จวบจนถึงวัยปักปิ่น ตู้เฉาฮวารู้สึกว่าชีวิตของตนนั้นต่อสู้มาเพียงลำพังอย่างโดดเดี่ยว นางนั่งพิงโคนต้นไม้ใหญ่หลับตาลงอย่างอ่อนล้า หากตายไปเสียอย่างนี้ชีวิตคงไม่ต้องดิ้นรนเหนื่อยล้าอีกต่อไป นายหญิง เสียงของบุรุษไม่คุ้นหูดังแผ่วเบา ใครเรียกใครไม่เรียก ตู้เฉาฮวาได้ยินแต่ไม่ตอบกลับ ไม่คิดแม้แต่จะขยับเขยื้อนร่างกาย จุดที่นางนั่งอยู่ ใช้พุ่มไม้เตี้ยกำบังกาย แม้จะหยุดพักแต่ก็ไม่กล้าพักอย่างโจ่งแจ้ง ยังหามุมหลบซ่อนให้กับตัวเอง แต่ไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายให้เกิดเสียงใด ในยามหน้าสิวหน้าขวานที่ถูกกลุ่มคนไล่ฆ่าเช่นนี้ หลี่เอ้อเดินวนเวียนอยู่ไม่ไกลจากพุ่มไม้เตี้ยที่ตู้เฉาฮวาซ่อนกายอยู่ เสื้อผ้าสีซีดของนางกลมกลืนไปกับธรรมชาติได้อย่างไม่ยาก เขาจ้องมองจุดที่หญ้าถูกเหยียบไปครู่ใหญ่ นายหญิง ท่านอยู่แถวนี้หรือไม่ ข้าหลี่เอ้อ ตอนนี้ทุกอย่างปลอดภัยดีแล้ว ท่านออกมาเถิด หลี่เอ้อ ตู้เฉาฮวาทวนคำในหัว เปิดเปลือกตาอันแสนหนักอึ้งของตนออกมา พอได้นั่งพักถึงได้รู้สึกว่าร่างกายปวดร้าว ลาไปทั่วทั้งสองขา กลุ่มชายฉกรรจ์ที่นำก้อนทองมาแลกกับนาง มีชื่อเพียงพยางค์เดียวโดยใช้แซ่หลี่ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาและลักษณะนิสัยจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แทบไม่มีอะไรดูเกี่ยวข้องกันเลย แต่พวกเขากลับใช้แซ่เดียวกัน และใช้ชื่อเป็นอักษรตัวเลขเพื่อง่ายและสะดวกแก่การจดจ ก่อนเดินทางออกจากบ้านตระกูลตู้พวกเขาได้แนะนำตัวกับนางคร่าวๆ ถึงอย่างนั้นสัญญาณการเอาตัวรอดกลับร้องสั่งให้ตู้เฉาฮวานั่งนิ่ง รอดูสถานการณ์ต่อไปเงียบๆ นายหญิง ท่านอยู่แถวนี้หรือเปล่า เป็นเสียงของหลี่อี ตู้เฉาฮวาจดจำได้ เสียงของเขาที่ดังอยู่ข้างหูของนาง ตลอดการต่อสู้ทำให้ร่างเล็กผอมที่นั่งพิงต้นไม้ใหญ่กัดฟัน คลานออกจากที่ซ่อน ครั้นเห็นหน้าหลี่อีชัดๆ น้ำตาที่พยายามกักเก็บเอาไว้มาตลอด ก็ไหลเป็นทาง แต่ไม่ได้ส่งเสียงสะอื้นให้ออกมา ไม่มีท่าทีโวยวาย เพียงแต่นางรู้สึกโล่งใจและปลอดภัยที่ได้เห็นหน้าหลี่อี ถึงแม้จะไม่เข้าใจในเหตุผลที่หลี่อี พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้นางปลอดภัย แต่การได้เห็นคนที่ปกป้องตนเองด้วยชีวิตปลอดภัย ยืนอยู่ตรงหน้า ใจที่กวัดแกว่งด้วยความหวาดกลัวด้วยอารมณ์หลากหลายพลอยผ่อนคลายลงไปไม่น้อย หลี่อี ท่านปลอดภัยดี นายหญิงเล่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ใบหน้าผอมแหลมจนเห็นคาง สายรัว หยาดน้ำตาหลั่งรินเป็นสายราวกับน้ำฝนพร่างพราย ท่านบาดเจ็บใช่หรือไม่ บาดเจ็บเล็กน้อย หลี่อีตอบอย่างไม่ใส่ใจ เรื่องบาดเจ็บดูจะเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขาไปเสียแล้ว หากไม่เจ็บหนักจริงๆ มีหรือที่พวกเขาจะยอมนอนติดเตียง บาดแผลเพียงเท่านี้ไม่ทำให้พวกเขาสีหน้าเปลี่ยนไปสักกะพี พวกเรารีบเดินทางเถิด ไม่รู้ว่าพวกมันจะยกพวกมาอีกเมื่อใด เร่งเข้าเมืองกันก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน หลี่อีพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของหลี่เออร์ ยังมีพวกพ้องของเขาที่บาดเจ็บปักหลักรออยู่จุดเดิมอีก หลี่อีส่งสัญญาณผิวปากอีกคราว พร้อมกับแกะสลักต้นไม้ใกล้มือ เป็นสัญลักษณ์ และบอกจุดนัดพบไปในตัว เช่นนั้นเร่งเข้าเมืองกันเถิดท่าน หลี่อีหันมาสนใจ สตรีเพียงหนึ่งเดียวอีกหน เดินไหวหรือไม่ ไม่ไหว ตู้เฉาฮวาอยากจะบอกออกไปเช่นนี้ แต่เมื่อเห็นรอยเลือดและสีหน้าอิดโรยของบุรุษทั้งคู่ นางก็ได้แต่กัดฟัน ยกมือปาดน้ำตาทิ้ง และพยักหน้ารับเบาๆ ข้าไหว หลี่อีจ้องหน้าขาวซีดไร้สีเลือดของสตรีผู้นี้ครู่หนึ่ง เหตุการณ์เมื่อครู่หากเป็นคุณหนูตระกูลสูงในห้องหอ คงไม่อาจจะประคองสติ วิ่งเตลิดเข้ามาในป่าเพียงลำพังได้ แม้แต่ยามนี้ที่ดูอ่อนแอน่าถนอม ปกป้อง นางไม่ใช่สตรีที่งดงาม แต่จิตใจกลับเข้มแข็งได้อย่างน่ายกย่อง เขาพยักหน้ารับ เช่นนั้นก็ไปกันเถิด